ลูกเธอลูกฉัน อีลุงตุงนางซะหมด อย่าแย่งกัน แล้วไหนอีกแม่ไปไหนเนี่ยอ๋อ อ๋อทำไมล่ะล่ะกะเพรา กะเพราโวยวายอีกแล้ว อืมได้ยินเสียงไหม <laughs> โวยวายจะออกจากกรงค่ะน้องกะเพรา คือวันนี้แม่จะมาแจ้งข่าว พร้อมกับบอกบุญเรื่องเจ้าเตี้ยนะคะ อาอาการของเตี้ยเนี่ยสุขภาพโดยรวมอย่างอื่นดีหมดค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรเลย กินเก่งร่าเริง จนพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเนี่ยเขายังเอ่ยปากชมนะคะ ในส่วนของการรักษาเรื่องเนื้อร้ายนะคะ แม่จะพาเจ้าเตี้ยไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลมอนะคะ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่ รักษาน้องกะเพรานะคะ เพราะว่าคำนวณจากอะไรหลายๆอย่างแล้วแม่คิดว่า พาเตี้ยไปรักษาที่มอน่าจะเหมาะกว่าค่ะ แล้วทำไมถึงพามารักษาที่โรงพยาบาลนี้ตอนแรกคือแม่ของเพื่อนเพื่อนของแม่อะค่ะ เพื่อนของแม่ที่อยู่หาดใหญ่เนี่ยเขามีหมาที่เป็นมะเร็ง แต่ว่ามันเป็นมะเร็งคนละแบบกันเนาะ ทีนี้มันบอกมันแนะนำแม่ไงว่าเอออ้อยพามารักษาที่นี่สิมันไม่แพงนะอะไรแบบเนี้ย แม่ก็ตามสิคะ ปรากฏว่าพอพาไป พาไป พาน้องไอ้นุ่นไปก่อนแล้วน้องนโมไปรักษาก่อน สี่คืนหกพันกว่าบาทค่ะ ถูกมากเลย แล้วถ้ารักษาเจ้าเตี้ยล่ะจะขนาดไหน เพราะเตี้ยเป็นเคสผ่าตัดใหญ่ แม่ก็เลย จะเปลี่ยนที่รักษาก็คือ จะพาเตี้ยไปรักษาที่มอนะคะ เพราะว่าในหาดใหญ่เนี่ยมันจะมีโรงพยาบาลใหญ่ๆหลายที่เลยอะค่ะ เพราะมันเป็นเมืองที่เจริญไง มันไม่ มันไม่เหมือนไม่เหมือนสตูล สตูลเนี่ยจะเป็นเพียงแค่คลินิกเล็กๆนะคะ มันมีความแตกต่างกันเยอะ แล้วทีนี้โดนโดนไปเปิดกรงปล่อยน้องกะเพราก่อนดิโวยวายแล้วนะ แล้วทีนี้ เมื่อเรารักษาน้องกะเพราที่นั่น เออน้องกะเพราอ่ะน้องนโมที่นั่นแล้ว เราพอที่จะรู้แล้วว่าเออค่ารักษาเป็นยังไง แล้ว เตี้ยก็แอดมิดอยู่ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด อะไรอ่ะ เตี้ยรักษาอยู่ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดนะคะ แอดมิดอยู่อะ แล้วตอนนี้ก็สิบเจ็ดแล้ว ซึ่งถามว่ากินเงินเข้าไปหลายไหม กินเงินหลายนะคะ เพราะเขาจะอัปเดตค่ารักษาให้แม่ทราบทุกวัน แม่ก็เลยจะพาเจ้าเตี้ยไปผ่าที่มอค่ะ โรงพยาบาลสัตว์มอ ซึ่ง เมื่อทางเรามีงบประมาณพร้อม แม่ก็จะพาเจ้าเตี้ยไปที่มอทันทีเลยค่ะ ซึ่งในส่วนนี้ก็ขอความอนุเคราะห์ให้กับเตี้ยด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย เอ่อ เกล็ดเลือดของเตี้ยค่ะ ดีแล้ว เพราะคือสามารถผ่าตัดได้แล้วนะคะ พูดง่ายๆก็คือสามารถที่จะผ่าตัดได้แล้วถ้าทางเราพร้อม แต่แม่เลือกที่จะไม่ผ่าที่นั่น ด้วยสาเหตุหลายๆสาหลายๆอย่างนะคะ ด้วยเหตุผลหลายๆอย่าง เพราะว่าคำนวณแล้วอะน่าจะว่ามอดีกว่าค่ะ ซึ่งก็จุดนี้ก็ขอความอนุเคราะห์ให้เตี้ยด้วยนะคะ แล้วแม่จะอัปเดตให้ทุกท่านทราบว่า เอ่อ อาการน้องเป็นยังไงอะไรแบบไหนนะคะ ดู ดูหูพับ มันจะนอนแล้วมันดีๆไม่ได้เนาะ อืม